ว่าไงเพื่อนทุกคนกลับมาพบกับผมเช่นเคย RoYaLJess แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันใน Minecraft เอาชีวิตรอด One Piece EP ที่ 18 แล้วนะ EP นี้เราก็จะมาสร้างเรือกันนะทุกคน โอเค รอมานานเหลือเกิน ก็คือเราจะมาสร้างเรือนั่นแหละ โอเค อย่างแรกที่จะต้องสร้างก็คือ เราจะต้องมี หัวเรือก่อนนะ หัวเรือนี่โอเคจำวิธีคราฟไว้ แล้วก็ที่นั่งเรือ โอเคขนแกะ3อัน โอเค เดี๋ยวต้องไปดูในช่องกระเป๋าก่อน เรือที่ผมจะสร้างก็คือเรือมันจะเป็นแบบ คิดไว้ในใจนะ ก็คืออยากจะได้เรือที่แบบว่า ลำเล็กๆนะทุกคนไม่ต้องใหญ่มาก เป็นเรือลำเล็กๆก็พอนะ โอเค เดี๋ยวเราต้องคราฟ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไอ้ที่ตัดขนแกะไปด้วยเนาะ เพราะว่าผมว่าผมจะใช้เป็นเรือของมีฮอกนะทุกคน ผมคิดว่าผมจะทำเป็นเรือของมีฮอกนะ คือมันเป็นเรือลำเล็กๆอ่ะ มันเข้าสไตล์เราดีนะ คือผมอยากได้เรือลำเล็กๆ ไปที่ไหนมาสะดวกอะไรเงี้ย ไปง่ายๆ ที่จริงเรือของเอสก็เหมือนกันนะ โอเค ได้ครบหรือยังเนี่ย ทีนี้ต้องการสีดำนะทุกคน เรือมีฮอกจะมีสีดำกับสีขาว ผมจะเอาเป็นขนแกะเนาะ เรือเป็นบล็อกเหล็กดีวะ เอาเป็นขนแกะ เอาเป็นขนแกะดีไหม เอาเป็นบล็อกเหล็กก็ได้ รวยนะที่จริง โอเค เอาเป็นบล็อกเหล็กก็ได้ โอเค อย่างแรกก็ต้องไป ตัดขนแกะก่อนนะ โอเค ได้ยินเสียงแกะแถวๆนี้ทุกคน ฮาคิสังเกตเรามายัง ทุกคนลืมบอกนะว่าเก็บโปะเรามานะ ก็คือไอเดินชมจันทร์เรามาแล้ว เอ้า ฮาคิสังเกตหายไปเลยเนี่ย เอ้า ฮาคิสังเกตหายทุกคน อะไรวะเนี่ย เอ้ย สีดำพอดี เราต้องการสีดำเยอะๆทุกคน ประมาณ50อันได้อะ โอ้ เรือมีฮอกนี่จะล้วนไปด้วยสีดำกับไม้นะ โอเค เดี๋ยวเรา ต้องขึ้นที่สูงหาแกะ โอ้โห ตรงนี้เพียบ ตรงนี้เพียบไม่ต้องไปหาไกล ถือว่าอะไรวะ ลัคกี้มากทุกคน เราโชคดีมาก เราโชคดีมาก เพราะว่าถ้าเราวิ่งไปหาไกลนี่คลิปนี้คงยาวเป็นเกือบชั่วโมงนะ เอ้า ลืมเอาปลาหมึกทุกคน ลืมเอาปลาหมึกมาตะกี้อยู่ที่บ้านเรา อ๋อ โอเค ตรงนี้มีอยู่ พอไหมเนี่ย ทำไมมีอันเดียววะ เอาปลาหมึกไปไหนอะทำไมมันเกิดตัวเดียวอะ อย่าบอกว่าตัวตุ่นมันกินปลาหมึก <laughs> กินของหรูเนี่ย โอเค โอ้แกะเพียบอะทุกคน เดี๋ยวนะ โอเค เจ้าแกะ ชึบ โอเค ทุกคนเราก็ไปหาปลาหมึกเพิ่มก่อน ปลาหมึกหน้าบ้านเราก็มีนี่หว่าใช่ไหม ไหน ผมเลี้ยงไว้เยอะ อ้าว อ้าว มันหายไปไหนหมดน่ะ เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทุกคน ปลาหมึกกลับหายไปทั้งบ้านเลยนะ หายไปทั้งโลกเลย เหลืออยู่ตัวเดียว คือตัวก่อนหน้านี้ โอเค ไม่เป็นไร ผมมีไอ สีหมึกอยู่ โอเค หาแกะก่อน เรือของเรานี่คือ เราเริ่มจะต้องการเรือแล้วทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเริ่มเข้าสู่แกนไลน์ละ ท้องทะเลที่นู่นมันจะน่ากลัวหน่อย เราจะต้องแบบใช้เรือดีๆนะ ก็คือเรือของมีฮอกเนี่ยแหละ เป็นเรือที่เหมาะมากเลย ขี่ขึ้นไอ้ภูเขานั้นน่ะ <laughs> ภูเขาเลดไลน์ ขี่ขึ้นคามเบลเลยพวกนั้นน่ะ แบบ เรือแตกอะทุกคน <laughs> ผมว่าเรือพังอะ โอเค ไม่รู้ว่าเราจะได้ขึ้นหรือเปล่านะ เรือเราอาจจะข้ามตอนฉากนั้นไปเลยนะ เราอาจจะข้ามไปเลย จะได้ไม่เสียเวลานะ เพราะว่าไม่น่าจะมีอะไร มันแค่ไปเจอลาบูนนะทุกคน มีใครอยากเจอลาบูนไหม โอเค มีปลาหมึกตรงนี้เยอะ เยอะพอที่เราจะได้ครบทุกตัวแล้วมั้งเนี่ย ฝนตกนี่คือเราต้องทำไงให้ฝนหยุดตกอะทุกคน ถ้ามืดก็คือต้องนอนใช่ไหม แล้วถ้าฝนตกนี่ต้องทำไง โอเค แกะพวกนี้มันโตไวมากทุกคน ผมยังไม่ทันได้ไปถึงไหนเลย มันโตอีกแล้ว โอเค อาหารก็หมดไวเหมือนกัน โอเค แกะตัวเมื่อกี้ผมเพิ่งตัดขนมันไปกินมาเพิ่มอีกแล้ว ไปแกะ เหลืออีกนิดนึงทุกคน เอาให้ถึง50เนาะ ผมไม่รู้ว่าใช้เท่าไหร่อ่ะ แต่ผมคิดว่าน่าจะใช้เยอะอ่ะ 50ไม่รู้ยังว่าพอไหมเนี่ย เอ้ย ทำไมแกะแถวนี้มัน โอเค แกะตัวนี้ ตัวสีดำ ตอนนี้แกะเป้าหมายของเราคือสีดำแล้วทุกคน ที่จริงผมอยากได้แกะสีขาวเลยนะ แต่ว่าขี้เกียจรอมันเกิดแล้วอ่ะ น่าจะนานนะ โอเค เอาไป48อันก็ได้วะ เอานี่อีกตัวหนึ่งตัวท้าย โอเค 51อัน ไปเริ่มสร้างเรือกันเลยทุกคน ที่ที่ผมจะสร้างอยู่ตรงไหนดีวะ เอาสร้างที่มันติดกับทะเลอ่ะ เอาตรงนู้นแล้วกัน ตรงนู้นนะ ทางมันรู้สึกจะเป็นทางเชื่อมไปทะเลนะ ถ้าผมจำไม่ผิด คือเราจะได้ออกทะเลได้เลยนะ มาแล้ว มาแล้ว โอเค ถ้าจะเริ่มสร้างของมีฮอกนี่จะต้องสร้างไงวะ มันต้องเริ่มจากอะไรเนี่ย ปิดฝนได้ไหมเนี่ย มันโคตรรำคาญเลย ผมรำคาญฝนมากเลย เวลาผมเล่นอยู่คนเดียวนะ ผมจะปิดฝนตลอดนะ ไม่เป็นไร ผมไม่ปิดก็ได้ เอาไว้งี้แหละ เรือมีฮอกเรือมีฮอก เดี๋ยวนะผมเริ่มจากขอบมันเลยแล้วกันเนาะอันนี้คือผมสร้างแบบสดๆนะทุกคนคือแบบ อาจจะช้าหน่อยนะก็คือไม่เคยสร้างมาก่อนผมไม่เคย <laughs> เราไม่เคยต้องมาสร้างเรือแล้วนั่งเองเนาะ มันเลย ไม่รู้ว่าทำไมเราจะต้องมาทำอ่ะใช่ปะ โอเคประมาณนี้ เยอะไปเปล่าวะ แล้วก็ เดี๋ยวตรงนี้เอาเป็นใส่ของ ตรงนี้เอาไว้ใส่ของ ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งดีกว่า เอาขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งเนาะ โอเคประมาณนี้ โอ้ย ไม่น่าสร้างผิดเลย โอเคขนแกะสีดำผมตกน้ำไปปะเนี่ย ไม่มีเนาะ โอเคแล้วตอนนี้ผมรู้สึกว่าใช้ไม้เป็นสีนี้น่าจะสวยนะ เพราะว่าจะได้มีเรือหลายสีเนาะ โอเคเป็นเรือมีฮอก โอเคเรือมีฮอกก็เริ่มจาก นี่ นี่เป็นฐานเรือ ฐานเรือหรือเปล่าวะ หรือจริงมันควรอยู่ชั้นเดียวกันวะ มันควรอยู่ชั้นเดียวกันปะ ถ้าสมมติว่าเรือมันจะเป็นอย่างนี้นะ เรือมันจะต้องอยู่ชั้นเดียวกันไหมวะ ผมก็ไม่แน่ใจอ่ะเอาแบบนี้มันจะสวยไหมล่ะ เพราะว่าไม่สวยเอา อย่างที่ผมกำลังทำดีกว่าเนาะ ตามที่ผมต้องการเลยแล้วกันถ้างั้น ผมจะทำตามที่ผมต้องการแล้วนะทุกคน คือ 3ตรงนี้ขึ้นกี่ทีดีวะ เอา ไม่ถึงอีก เสียงซอมบี้มาจากไหนเนี่ยมันเกิดในเรือผมเมื่อไหร่เนี่ยผมยังสร้างไม่เสร็จเลย ประมาณนี้ประมาณนี้ทุกคน ว่ากดนอนก่อนดีกว่าแม่ง รำคาญทั้งเสียงฝนรำคาญทั้งตอนกลางคืนเลย มีเสียงซอมบี้เข้ามาอีกนะไม่ใช่อะไร โอเคนอนก่อน ท้องฟ้านี่ บรรยากาศดีมากเลย นอนตากฝน โอเค ตรงนี้ เอ้าอ๋อนอนถ้านอนฝนมันก็หยุดตกด้วยเหรอผมไม่รู้น่ะ ถ้านอนแล้วฝนหยุดตกด้วยมีงี้ด้วยเหรอวะ หรือว่ามันผ่านเวลาผ่านไปนานฝนมันเลยหยุดตกให้ <laughs> หรือเปล่า โอเคเรือมีฮอกก็จะใหญ่ขนาดนี้เนาะ จะไม่ใหญ่มากนะทุกคน สิ่งที่ผมต้องการคือไม่ใหญ่มาก เพราะว่าถ้าใหญ่มากนี่มันจะไม่ใช่เรือมีฮอก แล้วผมก็จะไม่อยากนั่ง เพราะว่ามันจะเข้าช่องแคบไม่ได้นะ โอเคประมาณนี้ปึ๊บ เดี๋ยวเราต้องการกล่องครับ กล่องครับ วางตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกันเนาะ โอเค แล้วก็ เป็นบันได แล้วก็เดี๋ยวทำเป็น ไม้ครึ่งแผ่นอะเป็นสแลบ อ๋อ โคตรศิลปะตอนนี้ งานศิลปะมาแล้ว ปึ๊บ อันนี้เป็นส่วนเบาะนั่ง เอ้า ผมไม่ได้ตัดตรงนั้นมาเหรอ เนี่ยผมลืมอันนี้แล้วทุกคน เอาเบาะนั่งมาก็เอามาไม่หมดอะคือเอาขนแกะมาไม่หมดอะ ที่จริงผมต้องตัดขนแกะสีขาวมาทำเป็นเบาะนั่งด้วยนะ เดี๋ยวค่อยไปตัดเพิ่มก็ได้ทุกคน เดี๋ยวทำตรงนี้ก่อน ปักปัก เดี๋ยวตรงนี้เป็นเบาะนั่ง มันสูงไปไหมวะ ตรงเนี้ย ทำเก้าอี้เพิ่มไปก่อน ตรงนี้เป็นส่วนของเบาะนั่ง แล้วก็ สแลบวางตรงไหนดีอะตรงนี้ เอาสแลบวางนี่ นี่ นี่ ตรงนี้ตรงส่วนหัวมันนี่ค่อนข้างยากทุกคน ตรงส่วนหัวมันนี่ค่อนข้างงงนะ คือ มันมึนๆอะตรงส่วนหัวมัน อ๋อ นึกออกแล้วทุกคน ตรงนี้ทำไงเรือเราจะสวย เอาเป็นตรงนี้แหละ เอาเป็นด้านล่างเนี่ยแหละ แต่ว่าเดี๋ยวใช้เป็น สแลบเอาเนาะ สแลบไม้ ไม้สีน้ำตาลเนี่ย ไม้อ่อนเนี่ย ไม้เบิร์ด เรียกไม้อะไรวะ ไม้เบิร์ด ไม้ขาวเนี่ย เรียกไม้ขาวเนาะ ผมจะทำไม้ขาวเป็นไม้สแลบ หรือไม่ก็เอาไว้อย่างนี้แหละ อาจจะสวยแล้วก็ได้ โอเค เรือมีฮอก เรือที่ใฝ่ฝันกำลังจะเสร็จแล้วทุกคน คือไม่ได้สร้างยากเลยนะ มั้ง เราจะสร้างไม่เสร็จหรือเปล่า มันยังดูไม่ค่อยเป็นทรงเลยนะ แต่เรือมีฮอกมันคือโลงศพอะ มันเรียกว่าเรือโลงศพอะ แม่งคืออะไรวะ เรือโลงศพ โอเค เดี๋ยวมาทำส่วนของใบเรือก่อนดีไหม ใบเรือแม่งเอาเป็นเหล็กอะ โคตรโหดเป็นไง ทำไมไม่ใช่ขนแกะสีขาวอะ แต่ว่ามันเป็นดาบมันทุกคน เรือมีฮอกมันเป็นดาบ ตรงเนี้ยเป็นส่วนของดาบ เป็นเหมือนดาบยักษ์ๆอะ ปักอยู่ เอาขึ้นไปเท่าไหร่ดี 2 3 4 5 เดี๋ยวไม่ต้องเอาสูงมาก เดี๋ยวอันนี้ก็ต่ำไป โอเคแล้วก็โอ๊ย ต่ำไปเปล่าวะ อันนี้เรือเราเนี่ยทุกคนเรือที่จะใช้ ผจญภัย เป็นส่วนหนึ่งของการผจญภัยนะเรือลำนี้ โอเค เรือที่จะเป็นส่วนหนึ่งของการผจญภัยจะต้องทำให้ดีที่สุดนะ ต้องเพิ่มอีกชั้นหนึ่งไหมเนี่ย อ๋อตรงนี้ต้องต่ออีกเนาะ โอเคขนแกะดำจะหมดยังเนี่ยยังเนาะ ยังใช้ได้ดีอยู่3ปักปักปัก ปักปักปัก โอเคตรงนี้โอ้โหผมเริ่มเสียดายบล็อกเหล็กก็ทุกคนผมว่าเริ่มไม่ใช่แล้ว รู้สึกว่าบล็อกเหล็กเราเริ่มจะหมดแล้วนะ รู้สึกใช้มากไปไม่ได้แล้ว โอเคประมาณนี้ ทำไมข้างบนมันดูโล่งๆเนาะเดี๋ยวหา อะไรมาใส่ดี เดี๋ยวค่อยหาของมาใส่ ลงไปขุดหินก่อน ลงไปขุดหินขุดหินขุดหิน ขุดลงนี้แม่งเลย เอาหินมาทำเป็น ปุ่ม เราทำปุ่มกันดีกว่าทุกคน เฮ้ยทำไมไม่เจอน้ำสักทีวะเอ้ยไม่เจอหินสักทีวะ โอเค2 3แล้วปุ่มหินมันทำไงเนี่ย ต้องหลอมอีกโอ้5 6 7 8เอาเป็น10เลย2 3 13เป็น14โอเค14ก้อน1 2 3เอาจะนับทำไมเนี่ย โอเคขึ้นน้ำ เรือมีฮอกเรา เฮ้ยเรือมีฮอกกำลังอยู่ในการอยู่ระหว่างการพัฒนา ตรงนี้ผมว่าเราต้องทำขุดลงจริงก็ได้ทุกคน รู้สึกมันจะไม่สวยนะถ้าถือว่าเอาขึ้นอ่ะ ทำไมไม้มันไม่รวมกันวะมันกระจายกันไปทั่วเลยอ่ะ อ๋อ กล่องคราฟอยู่ไหนเนี่ย กล่องคราฟโอเค2โอเคประมาณนี้ นี่ต้องอย่างนี้ ไม่งั้นจะไม่สวยทุกคน ตรงนี้อยู่ไหมเนี่ย หรือตรงนี้ปิดเลยดีวะ เดี๋ยวลองแบบทำแบบปิดดูเนาะ โอเค โอ้พอดีแล้วเนี่ย ทีนี้เหลือตรงส่วนหน้าเรือทุกคน ส่วนหน้าเรือ รู้สึกจะทำยากอยู่นะ ว่าผม ไม่ค่อยเข้าใจกับเรือมีฮอกอะมัน <laughs> งงอะส่วนหน้าเรือเนี่ย เดี๋ยวนะส่วนหน้าเรือผมว่าจะทำให้สวยๆเลย แบบนี้ แล้วก็ปักปัก เดี๋ยวนะตรงนี้วาง งั้นผมก็ต้องทำเพิ่มนะ ทำเป็นอย่างเงี้ย ต้องทำต่อบล็อกเงี้ย เฮ้ยผมเหมือนโดนน้ำอะไรดูดไม่รู้อะ เหมือนตะกี้เหมือนโดนอะไรดูด เหมือนมีคนดูดนะ โอเค รู้สึกจะเสร็จแล้วมั้งเนี่ยเรือมีฮอก แบบนี้ แบบนี้ แล้วก็เอาขึ้นมาหนึ่งชั้น หนึ่งชั้นนี่ไหมวะ เอ้าไม้หมด ใช้เป็นบล็อกไม้ธรรมดาไม่ต้องใช้สแลบ เดี๋ยวผมลองดูนะผมลองสร้างดู ยังงงๆอยู่เลยเนี่ยว่ามันทำแบบไหนจะสวยเนี่ย เพราะว่าเรือมีฮอกค่อนข้างงงนะ มันไม่น่าเรียกว่าเรือฮะ แม่งเอาโลงศพมาทำเป็นเรือ เอ้ยแล้วหัวเรือเราจะอยู่ไหนเนี่ยหัวเรืออยู่ตรงนี้ โอเคนี่เป็นหัวเรือ ตรงนี้เป็น แบบนี้หรือเปล่า น่าจะใช่ แล้วก็ทีนี้หาที่วางอันนี้ดีๆทุกคน หาที่วางกล่องคราฟดีๆนะ เอาวางตรงนี้แม่งเลย นี่ อันนี้เป็นกล่องคราฟ ตรงนี้ ทำเป็นเตาเผา ตรงนี้เป็นแอนวิล เป็นหรือไม่ก็เป็นอะไรก็ได้ที่อยากให้เป็นนะ ให้ผมว่า มัน เตาเผาก็ดีแหละแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ ไอ้นั้นอะไอ้นั่นไม่น่าตามเรามาได้นะ ไอ้แอนวิลอะไอ้ทั่งเหล็กอะมันไม่น่าตามมาได้นะ โอเคเดี๋ยวค้าบันได เอาไว้สำหรับตอนขึ้น ตรงไหนดี ขึ้นตรงนี้แล้วกัน สองฝั่งเนาะ ทำฝั่งนู้นด้วย เอาทุบผิด 2 3ใช่ไหมเนี่ย ใช่แล้วก็ตรงนี้โอเค กล่องคราฟต้องมีสองฝั่งไว้เนี่ยอันนี้เป็น เดี๋ยวเราไปเอากล่องแบบบ้านเรามาใส่เนาะ โอเคเป็นกล่องแบบบ้านเรา งั้นตรงนี้เอาเป็นอะไรดีเนี่ย เตียงนอนเหรอ ใช่มันต้องมีเตียงนอนด้วยนี่หว่า แล้วมีห้องมันนอนยังไงวะมันก็นอนพิงอย่างเงี้ยแล้วมันก็หลับอ่ะ <laughs> โอเค รู้สึกว่าด้านหน้าเรือเรามันยังแปลกๆหรือเปล่าวะ นี่ไงผมว่าอยู่มันแปลกๆนี่นะมันตรงนี้มันคืออะไรเนี่ย ต้องแก้ โอเค ขนแกะรู้สึกจะเหลือเฟือเลยนะ แล้วนี่คืออะไรเนี่ยทำไม มันมีอย่างนี้ด้วยอ่ะ นี่มันคือบล็อกอะไรเนี่ย slab เหรอ อ๋อแสดงว่า slab เหลือเฟือนะ งั้นเดี๋ยวเอา slab คืนก่อน แล้วใส่เป็นไม้แทน 1 2 3โอเคเป็นบล็อกไม้แทน นี่เรือมีฮอกเราประมาณนี้เหรอเนี่ยมันดูยังไงยังไงไม่รู้อะ อ๋อนึกออกแล้วนึกออกแล้วมันยัง ต้องมีขนแกะอีกเดี๋ยวลองดู อ๋อใช้นี้ก็ได้ทุกคนไม่ต้องไปเอาขนแกะสีขาวก็ได้ โอเคแล้วก็เตียงนอนหาที่วางเตียงนอนสิ ตรงไหนดี เนี่ยแล้วถ้าเราวางเตียงนอนไปอย่างนี้มันจะได้ไหมทุกคน แล้วเราหันหน้าไปทางไหนเนี่ย จะตายไหมเนี่ย เฮ้ย เป็นเตียงนอนที่สุดยอดมากทุกคนนอนอย่างนี้เลย เฮ้ย เดี๋ยว แล้วตรงนี้เอาไปใส่เลยดี ตรงนี้ก็ ใส่ป้ายเอาไว้ช่วยชีวิตเอ้ยบ้าเหรอไม่เห็นใช่เลย ใส่เลยดี ตรงนี้เอาวางขั้นสวยๆเนาะ ว่าเอาออกดีกว่าตรงนี้ มันขี้เหร่วะ โอเคเรือเราจะต้องเป็นเรือที่ดีนะ เพราะฉะนั้นเราจะตรงนี้เอาไว้ใส่กล่อง3กล่อง โอเคเดี๋ยวเราไปเอากล่องจากที่บ้านมา เอามาใส่ทีหลังอันนี้ใส่ชื่อเรือ Coffin Boat เป็นชื่อเรือของมีฮอกหรือเปล่าวะ มันใช้ชื่อนี้หรือเปล่า อ๋อโอเคนึกออกแล้ว ตะกี้เราเผาอันนี้ไว้ เผาเอาปุ่มนะทุกคนผมจะทำปุ่ม แล้วจะขึ้นไปแปะข้างบนนู้นมันจะได้ไม่โล่งๆนะ โอเคเรือมีฮอกโคตรสวยอ่ะทำไมมันก็ดูใหญ่อยู่นะ มันก็เป็นมันดูเรือเป็นเรือใหญ่อยู่นะกี่บล็อกวะเนี่ยมันจะหนักไหมเนี่ย34 กิโลโอ้ผมว่าน่าจะเคลื่อนไม่ค่อยออกนะทุกคน ดูจะใหญ่ไปหน่อยนะ บล็อกอะไรเราใส่บล็อกเหล็กเนี่ยมันเลยหนักไงทุกคน บล็อกเหล็กมัน ทำให้อันนี้หนักเดี๋ยวจะอาจจะลองเปลี่ยนเป็นขนแกะทุกคน เดี๋ยวลองขับเคลื่อนดูก่อน จะขี่ออกไหมเนี่ย ผมมันก็ออกอยู่แล้วทุกคน มันก็ขี่ได้ดีอยู่นะ เอ้ยจมเลยทุกคนอ๋อพอน้ำหนักเยอะมันจะจมนะทุกคนอูไม่ค่อยออกนะทุกคน คือผมว่ามันช้า ว่าเดี๋ยวเราไปเอาบล็อกเหล็กออกแล้วเปลี่ยนเป็นบล็อกขนแกะเนาะเป็นขนแกะสีขาว โอ้ยถอยหลังยังยากเลย เฮ้ยแต่ว่าเรือมีฮอกมันไม่ใช่มันอาจจะไม่ได้เน้นเร็วก็ได้นะเว้ยผมเห็นมีฮอกขี่เอ้ยมีฮอกนั่งเรือ ก็แบบช้าๆแบบเนิบๆไปอ่ะ ไม่ต้องรีบไม่ได้ไปไหนอ่ะ โอเคเดี๋ยวเรา จอดลึกๆก่อน ว่ามันจะได้สร้างเรือต่อได้ เพราะตอนนี้มันจมแล้ว โอเค เดี๋ยวนะ แต่ผมว่า1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16ขนแกะขาว16อันทุกคนเดี๋ยวเราวิ่งไปตัดกันก่อน โอเคนะเพราะว่า มันน่าจะหนักไปแล้วมันจะทำให้เราจมน้ำแล้วก็ นั่นแหละมันช้าเลยนะ โอเคขนแกะขาว16อัน2แล้ว ขนแกะขาวต้องมีสเกเลตันต้องมีโครงกระดูกนะเดี๋ยวไปดูในบ้านก่อนมีไหม โอเคโอ้โหเยอะด้วย โอเค10เท่าไหร่อันนะ16เหรอ จำไม่ได้แล้วทุกคนเอาไปเยอะเลยก็ได้ทั้งนั้น โอ้ยแม่งทำไมลืมง่ายจังวะ ผมไม่ชอบขี้ลืมวะเนี่ย โอเค เอาไปเยอะๆเอาไปเยอะๆเอาไปสัก16อันเนาะผมก็จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่10เอ้ย7อันละ7อันแล้ว ดีนะที่มันมีแกะอยู่แถวบ้านเราเต็มเลย ไม่งั้นอ่ะวิ่งหาแกะยาวทุกคนบอกเลยคลิปนี้ โอ้ทำไมจะไม่โตอะแถวเนี้ย แกะแถวนี้ไม่โตทุกคน คือมันเหมือนแบบพอเราอยู่นอกสายตามันก็ไม่กินหญ้าไม่กินอะไรเลยอะ โอเค13แล้วอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเท่านั้น เอ้ย ตรงนู้นมีแกะ มันออกลูกกันเยอะมากเลย โอเค10 14โอ้โห ต้องการ16ก็ไม่16สักที โอ้ย เดินชมจันทร์นี่ใช้ยากมากทุกคน โอเค17เลยเดี๋ยวเราวิ่งกลับไปเนาะ โอเคเนี่ยทุกคนเรามาแก้ไขเรือเราเพราะมันหนักไป เดี๋ยวเราต้องทุบออกหมดเลยนะ เพราะว่านั่นแหละ ผมว่าดีอยู่นะที่เราต้องทุบอะ เพราะว่ามันยังใช้อะไรได้เยอะเลยนะเหล็กอะ เรายังใช้เหล็กได้ทำอะไรได้เยอะเลย ผมว่าเอามาทำแบบนี้มันดูสิ้นคิดยังไงไม่รู้ <laughs> เพราะว่าถ้าเราไปจอดอยู่แล้วเราอาจจะเจอพวกศัตรูแบบ มันใช้ skill ใส่อะ แล้วมันพังเลยอย่างเงี้ย แบบเหล็กหายไปกระตายอย่างเงี้ย เอ้ยรู้สึกเราจะทันเหล็กมาเกิน เกินเหรอวะ ใช่ไหมเนี่ย เราทำมาเกินเหรอเนี่ย เพิ่งรู้ โอเค ทีนี้ใส่ปุ่ม 2 3 เอาอีกด้านหนึ่งใส่ไงเนี่ย ปัก <laughs> โอเค ใส่ได้แล้ว โอเคทุกคน เดี๋ยวผมจะทำการตกแต่งเรือ ให้มันเสร็จนะ ตรงนี้ให้มันเสร็จนะ โอเคทุกคน ตอนนี้ผมก็ตกแต่งเรือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้ก็เป็นเรือตาเหี่ยวมีฮอกของจริงละ ที่ผมคิดว่ามันน่าจะสวยสุดได้แค่นี้แหละมั้ง สำหรับที่ผมเพิ่งหัดทำนะ ว่า มันก็ยากอะเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้แหละ เรือมีฮอก ไอ้มันชื่ออะไรวะ Coffin Boat <laughs> โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละทุกคน เอาไว้คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามแล้วกัน เราจะได้ผจญภัยไปกับเรือนี้แล้ว โอเค บาย